ว่าตรงนี้ว่าตรงนี้ค่ะ ว่าตรงนี้ค่ะ ประเด็นคือวันนี้มีเฮอริเคนเข้าจ้าฝนตก พอหลังจากที่เราได้ wristband มาแล้วนะคะ อันนี้น้องแอนตันฮัตชูจูเซโย สิ่งที่ได้นะคะก็จะมีไอติมแมคเฟอรี่แต่ว่าเพลง Rise ดีนะ แกว่าปะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง StellaGoodmood
ไม่ใช่ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณอยู่กับเมียโรส และนี่คือรายการไก่บ้านขอบคุณค่ะ
ไก่บ้าน ขอแนะนำก่อน อันนี้นะคะ ชื่อน้องเคนนะคะ ก็คือเราเจอกันในทวิตเตอร์
ใช่ เพราะว่า
มาดู concert เรายังไม่บอกเลยว่าเราอยู่ที่ไหนกัน
เออ ว่าแต่เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ kcon ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ
เนาะอ่ะซึ่งปีเนี้ยจัดที่ไหน
แอล เอ จ้า
อ่า ตรงไหนของ แอล เอ ล่ะ
ไม่รู้จ้า
สกิดโล
นี่จ้า
ไม่ใช่
อยู่ตรงนี้นะคะ
นะคะ ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่ แอล เอ Convention Center นะฮะ แต่ถ้าเป็นตรงโชว์จะจัดที่ คริปโต ดอท คอม Arena
ก็คือติดกันอะตึกตึกติดกันเลย
ใช่ ซึ่งก็อยู่กับย่าน downtown แอล เอ เลยก็ประมาณหนึ่ง
downtown เออ
ก็คือพูดได้เลยนะคะว่าสำหรับที่เห็นพวกเราหน้าเต็มขนาดนี้คือแต่งหน้าบนรถเมล์
มาตั้งแต่เจ็ดโมงตอนนี้กี่โมงเดี๋ยวก่อน
ตอนนี้ตอนนี้ประมาณแปด
ตอนนี้แปดโมงแต่ว่าคือเราอะมาถึงที่นี่ตอนเจ็ดโมงแต่ว่าประตูอะค่ะเปิดสิบโมงสู้ปะประเด็นคือวันนี้มีเฮอริเคนเข้าจ้าฝนตกข้างนอกเราคิดว่าตอนบ่ายน่าจะแรงกว่านี้ด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่แต่ไม่เป็นไรถ้าถามว่าเพื่อผู้ชายเราสู้ไหมสู้
สู้
เออ
แต่ว่าก็แบบเขาก็จัดการดีนะเขาก็แบบให้รอในร่มเดินเข้ามาในหอตอนนี้แปดโมงใช่ปะคนก็แบบ
พยายามเก็บเก็บเก็บบ้าง
ครึ่งหอแล้วนะ
จริงๆ
แล้วเขาก็แบ่งเป็นเดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกันเขาแบ่งเป็น meet and greet แถวข้างหน้าสุดเลยแล้วเราเป็น convention เออ convention อธิบายก่อนว่า convention เป็นยังไงใน kcon อะ kcon นะคะมันจะมีสองส่วนใช่ไหมทุกคนมันจะมีส่วนโชว์ตอนเย็นก็คือเป็น concert แล้วก็จะเป็น convention ตอนเช้าอารมณ์แบบกิจกรรม meet and greet อะไรต่างๆนานาซึ่งบัตรที่เราได้มาในราคาแค่สามสิบดอลลาร์เท่านั้นเนี่ยก็คือจะสามารถเจอศิลปิน line up ตามนี้นะคะอันนี้เรามาวันที่สามนะทุกคนก็คือแบบ line up ตามนี้เลยส่วนน้องเคนนะคะน้องเคนไป
ถ่าย insert
เอ่อ concert ตอนเย็นด้วย
เดี๋ยวใช่ เนาะก็คือเอาเป็นว่าเราหอบสังขารมาตั้งแต่เช้า เพราะว่าแบบถ้าสมมติเรามาเช้าอ่ะจะได้อยู่ใกล้ เพราะฉะนั้นการสร้าง moment มีแน่นอนเออ
น้องเคนซื้อบัตรมาเท่าไหร่
เราได้ราคามาเป็นแบบ face value เลย เราไปซื้อต่อเขามา แต่ก็คือแบบส่วนใหญ่แล้วเขาจะขายราคา resale กัน แต่ว่าเก็ตได้เป็น
คานตามนั้นเลยเออ
ได้แบบ face value เลย ก็คือถ้าแบบรวม tax แล้วประมาณ สองร้อยหกสิบเจ็ด ดอลลาร์
อันนี้รวม convention สามสิบดอลลาร์ไปแล้ว
รวมใช่ก็คือถ้าสมมติว่าแบบซื้อเป็นบัตรโชว์บัตร meet and greet หรือว่าแบบบัตร วี ไอ พี อะไรต่างๆทำนองนี้ก็คือราคาทุกอย่างจะรวมกับ อ่า convention เรียบร้อยแล้วเนาะ
แต่ของดิฉันก็คือซื้อแค่ convention นะคะเพราะว่า
แค่สามสิบดอลลาร์เองอ่ะ
แกฉันรัก convention มาเพราะอะไรปีที่แล้วโอ้โหฉันได้กับน้องเจ
อ่ะขึ้น insert ค่ะ
ไอเสิร์ฟปิ้ง
ปึ้ง
คือดังนั้นฉันก็เลยรัก kcon มากเพราะว่าแบบ มันเป็น moment ที่เหมือน moment ฟรีอะคือจ่ายไปถูกมากแต่ว่าได้ moment จุกมากอะไรอย่างเงี้ยอธิบาย convention อีกนิดนึงก็คือมันจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเกาหลีทุกคนแบบจะมีศิลปินบูธเครื่องสำอางอาหารเกาหลี ซี เจ ก็มา แบบซัมซุงอะไรอย่างเงี้ยที่มันเกี่ยวกับเกาหลีเขาจะมาจัดบูธแล้วถ้าสมมติว่าศิลปินคนไหนเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ไหนเขาก็จะไปตามบูธนั้นๆ อย่างเช่น
ปีที่แล้วเป็นอะไรนอน
ปีที่แล้ว ENHYPEN เป็นพรีเซนเตอร์ เอ บี เอ บี อ่านว่า เอ บี ปะไม่รู้แหละแล้วเราก็ได้ไปเจอ ENHYPEN ที่บูธ เอ บี นั่นแหละก็คือที่บอกว่าไกลๆก็คือที่บูธนั้น แต่ว่าปีเนี้ย G gidle ไปที่ซัมซุง
ปีนี้ปีนี้ gidle Ateez ไปอยู่ที่ซัมซุงแล้วก็ Ateez ไปอยู่ที่แมคโดนัลด์ด้วย
ใช่แล้วก็ ไอที่ไปแมคโดนัลด์ด้วยใช่ใช่แต่ว่าเราอะเป้าหมายของเราก็คือวิ่งไป main stage ก็ไม่เอ้ยไม่ใช่ main stage
หยุดหยุดเข้าใจว่าตื่นเช้าแต่ว่าอันนี้แบบต้องหยุดนิดนึงเนาะ
อันนี้คือผังนะทุกคนติ้งก็คือเนี่ย main main stage จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะวิ่งปุ๊บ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 เข้าไปเลยก็คือจะเป็นสงครามนิดนึง
ไม่ใช่ไม่เรียกว่านิดเรียกว่าตบตีแย่งชิงเพราะฉัน
ไม่นิดนึง เออจริง จะบอกก่อนว่าวัฒนธรรมการมา concert ที่นี่คือแบบถ้าใครอยู่ข้างหน้า โดยเฉพาะบัตรเยอะนะนะคือต้องตั้งแคมป์บางคนคือแบบเอาเต็นท์เอาเก้าอี้เอาเสื่อเอาหมอนมานอนเลยอะ
ซึ่งถ้าถามถ้าถามว่าเราทำอย่างนั้นได้ไหมถ้าทำอย่างนั้นได้ก็ทำไปแล้วแต่ก็แบบมีแว็บหนึ่งที่คิดว่าแบบ
ไม่ไหวจริงไม่ไหว
คือคือชีวิตเราต้องสู้ขนาดนั้นหรอเพื่อผู้ชายแล้วมันจะเป็นการตบตีว่าแบบใจหนึ่งก็แบบอืมมึงสู้ไปเหอะเพื่อผู้ชายกับอีกใจหนึ่งก็คือแบบมึงเอาตัวเองให้รอดก่อน
โอเคงั้นเดี๋ยวสิบโมงเราจะไปดูกันว่าเราจะวิ่งอะไรกันยังไงนะคะ นี่บรรยากาศตอนแปดโมงนะคะ ก็คือฝั่งเราเนี่ยจะเป็น convention แล้วก็ข้างหน้าสุดนู้นเลยจะเป็น meet and greet เพราะว่า meet and greet จะได้เข้าก่อนนะคะ นี่นะคะไม่ได้ติ่งเลย
ฮะวงอะไรไม่รู้แต่ว่าเลือกเมย์แล้ว
<laughs> พาน้องจงวนมาด้วย น้องจงวนบอกว่าแม่ห้ามนอกลูกนอกทางนะ แม่ห้ามแบบไปรักเด็กคนอื่นนะอย่างนี้อันนี้น้องแอนตันฮัตชูจูเซโยได้เข้าแล้วนะคะกำลังจะตรวจกระเป๋า โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ wristband มาแล้วนะคะ ประตูมันยังไม่เปิดใช่ไหมประตูมันเปิดสิบโมงเขาก็เลยให้เราเข้ามารอในห้องนี้นะคะ เมื่อกี้ก็แบบไม่อีเหี้ย don't run don't run แล้วก็แบบ line two line two line three line เสียงโคตรดังคือการ์ดแม่งดุชิบหาย
โดน โดนไล่แล้ว กาดูกาดูกว่าหมาที่บ้านอีกแล้วก็
ดุ ไหน
เป็นตะกับแปลกมากก็คือให้ line up เพื่อมา line up แล้วก็นั่งรอในอีกห้องนึงก็
น่าเพราะว่าข้างล่างมันน่าจะเต็มไง แล้วคนอยู่ข้างนอกติดฝน้เขาก็เลยน่าจะแบบให้ย้ายมาอีกห้องหนึ่ง
เป็นไปได พูดตามตรงงงงงระบบเล็กน้อย
นิดหน่อยเออ
ไม่ไม่เล็กน้อยงงมาก
<laughs> เพราะเพราะว่าปีที่แล้วอะ
ไม่หีแตกไม่หัวควายอะไรก็ไม่รู้
ปีที่แล้วคือเราสามารถไปเช็คอินอีกตึกหนึ่งวันไหนก็ได้ไม่ว่าเราจะมา convention วันไหนก็ได้ใช่ไหมเราก็ไปเช็คอินอีกตึกหนึ่งก็จะได้ wristband มาเลย แต่อันเนี้ยต้องมาเช็คอินหน้างานหน้าทางเข้าถึงจะเข้าไปได้ แล้วก็ต้องรอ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 อีกคือแบบเออทำให้คนมันมากองกันที่ตรงเนี้ยอันนี้นะคะ เราอยู่ตรงนี้แล้วก็อันนั้นแถวหน้าตรงประตูตรงนี้แหละ
อยู่ไหน
ตามเขาไปไหมฉันจำว่ามันอยู่ข้างหลังไว้แกอีเหี้ยอยู่ไหนวะกูว่าตรงนี้กูว่าตรงนี้ค่ะกูตรงนี้ค่ะกูตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะนั่นไง KCON Stage ในที่สุดนะคะ ตรงนี้คือ spot ของเรานะทุกคน อีก สิบ นาที gidle จะขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้เก้าอี้มาแล้ว แล้วก็ไม้เซลฟี่พร้อม คนข้างหน้าจะสูงมากแก
อันนี้เป็น struggle นะฮะของคนที่เป็น นะฮะเป็นสาวเอเชียตัวเล็กสูงห้าฟุตหกอะไรแบบเนี้ย
Three. Welcome, Idol. First, please say hello to all the K-Coners. 인사 부탁드리겠습니다. And they've attached so many.
Yeah.
So, how about we have each member choose the one they like the best?
Wow, please welcome
หล่ออยู่แล้วมึง
こんにちは、かっこいいですね。
ไอ้เหี้ยคนที่สองหล่อมาก
So, 最初にご挨拶をお願いしますか？ Can you introduce yourself to the audience first?
คนแรกก็ หล่อคนแรกหล่อสัตว์
Okay. Hello everyone. We are Thank you guys.
Thank you very much. ありがとうございます。そして座っていただいて。So many people, すごい人ですね。
ไอ้เหี้ยหล่อทุกคนเลย
So popular.
คนกลางก็หล่อเสื้อเขียวแม่เสื้อ
So I heard this is your first time visiting L A, correct?
เสื้อเขียวเสื้อเขียว
Yes.
Los Angeles 今回初めてですね。
はい、初めてです。
じゃあ、
Yeah.
First time.
First time. さあ、初めてということで、まずは一人ずつ自己紹介を簡単にお願いできますか？ Please cheer for each member for the one that you think they're the best.
Okay.
一番上手だと思う方に、えっ、と、応援キャーって声を出してください。
Okay, okay. お
Ready? So from this one, はい。じゃあ、いこちらからいきたいと思います。ジョンサト、who, who do you think he's the best?
Yeah.
Okay. How about
Okay, bye.
next?
うまい。Stay.
And next?
Make some noise!
チートですね。 <laughs> Make some noise 言っちゃった。Next? はい、次は。
얼마나 어, 감회가 새로우신지 또 소감이 어떠신지.
Uh, thank you for coming again. Uh, actually, actually, yesterday, today we were really great tonight. And so thanks for again, and hope you enjoy today too. Yeah.
All right, we're gonna switch things up a little bit. We're gonna play a uh, game to test and see how well. Are we gonna play a song or just do it without the song? Do we have a song we can play?
Yeah. Yeah. Thank you so much for today. 지금까지 Ateez였습니다. 둘, 셋. 에이비씨 감사합니다. Thank you. 안녕.
Okay, let's introduce ourselves. Two, three. All in us. Hi, we are itzy.
Take a seat, ladies. Yeah, you stand up today. If you ladies wouldn't mind, could you introduce yourselves individually?
Yes. Okay. Hi. I'm Yeji. Nice to meet you. So great to see you all.
어, 네. 그 일단 너무 많은 분들께서 함께 해주고 계시는 것 자체가 너무너무 좋고 엘에이 기운을 벌써 에너지를 많이 받는 것 같습니다.
So this is so much L A thing, and we receive energies from all the fans coming here.
ทุกคนตอนนี้เราออกมาแล้วนะคะ จากข้างหน้าตอนนี้เรายังไม่ได้เจอ RIIZE ใกล้ๆแต่ว่าไม่ไหวแล้ว
กูพูดเลยนะ
อยู่ตรงนี้กูก็มองเห็น
เหยียบกันตาย แล้วก็
จริง
ทุกคนครับถ้ากลับกล้องไปอ่ะทุกคนจะเห็นว่าตรงนี้ไม่ไม่ต่างจากข้างในเลย
จริงแม่งโคตรไกล
ไม่ต่างเลยอ่ะฮะไม่เหมือนจะตายตายไปแล้วค่ะ
โอเค เพราะว่าเดี๋ยวฉันจะเดี๋ยวจะไปดักรอน้องที่ไม่ได้ดักรอน้องเดี๋ยวจะไปเจอน้องที่ทางออกแล้วกันเพราะว่า
รอ
เออประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวให้ดูว่าเมื่อกี้สถานที่ที่เรามาเป็นยังไงนะคะทุกคน
ทีนี้ อย่าเรียกว่าสถานที่เรียกว่าขุมนรกนะคะ
ไม่ไหวแล้วเหมือนจะตายทุกคนเราอยู่ตรงนั้นเลยอะแถวสามอะประมาณแถวสามแถวสี่เนาะ คือแบบใกล้แล้วแต่แบบกูไม่ไหวแล้วคือทุกคนก็ดัน
อยู่หน้าสุด ก็ใกล้จริงๆนะใกล้นรก
ใกล้จริง แต่ว่าตรงเนี้ยก็เห็นชัดเหมือนกันอะเออ
ตาม
อยู่ไหนก่อนดารา
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นเหรอ ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่อยาก
นี่เหรอ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ แล้วก็พักเบรกนะคะ จะมากินแมคโดนัลด์กันตรงนี้นะคะ ก็เขาแจกฟรีนะ แต่ว่าไลน์โคตรยาว นั่นแหละเพราะว่า
มันเหมือนต้องโหลดอ่ะ
จริงเหรอ
ใช่
เออเราอาจต้องโหลดแอปแมคโดนัลด์ตอนนี้เสียงไม่มีแล้ว เหนื่อยอ่ะ เดี๋ยวถ้าแบบได้แมคโดนัลด์เสร็จก็น่าจะไปนั่งพักนะคะ แล้วก็กินละสี่โมงค่อยไปเจอน้องไรซ์ที่ stage เมื่อกี้นะคะ ที่เราออกมา
Tell us how you guys feel.
Wait, are we stuck here?
Ah, okay.
ทุกคน ระหว่างที่เราต่อแถวซื้อ
Thank you for coming. By sharing some messages that our fans have left for Ateez today.
สิ่งที่ได้นะคะ ก็จะมีไอติมแมคเฟอรี่รสเอ่อ เอ็ม แอนด์ เอ็ม นะคะ แล้วก็ อีเหี้ยเฟรนช์ฟรายอันเท่านี้ดูดิ นึกว่าจะได้เบอร์เกอร์โห นี่นะคะมีผู้มีพระคุณ เย้ซื้อน้ำมาให้ด้วย Thank you bye ทุกคนตอนนี้ก็คือฉันยืนอยู่ที่ประตูใช่ปะแล้วก็แบบฉันก็ไม่รู้ว่าใครจะเดินไปตรงนู้นแต่แบบน่าจะใกล้อยู่แต่ตอนนี้คือการรอมาก คือฉันถามทุกคนแล้วว่าแบบใครจะเดินผ่านตรงนี้ทุกคนก็ไม่มีใครรู้เลยเว้ยเหมือนทุกคนก็ยืนรอไอดอลเนี่ยดูดิแบบเป็นทางเดินไปตรงนู้นเลยอะแต่ว่าเราอยู่หน้าประตูนะ
We moving, never posing, making moves, stay poppin'. Giving my all, will it pay off? Working overtime, no days off. All these shooting stars in the dark. All these shooting stars in the dark, make a wish. Taking off from the ground, it's amazing. So this world and this space now I'm going up. Heading to the stars, no trade off. Another life, no, yeah, riding, riding, riding. Shining, shining, shining for sure. Ooh, I am looking so lavish. Ooh, I you like it's a habit. A big move. Every day's like a dream, like a big move. Yeah, we do it for a team. Ooh, I am looking so lavish. Ooh, I bet you can't imagine. Don't need a sign. Then we hit the slide, ready for the swing. We don't wanna ask for no drama queen. Oh, left, right, everywhere we go. We pull up on the left light, posting up slow. I'm a one drop jet with the right and switch lanes like this. Spin it out and flip, cruising down like we be on a trip. Boys just follow my flow, don't matter where we go. Oh, the only direction I know. Your body swerving left, right, left, right. I want your body moving left, right, left, right. You keep me up, my heart is beating up and down, spinning round and round. Just like my favorite is burning on the ground. Your body moving left, right, left, right. Can't nobody stop it. That's right, that's right. And my adrenaline is racing up and down, spinning round and round. Hit the pedal to the ground, listen to the sound, listen to the sound.
Pull it back, pull it back, pull it, pull it back. Pull it back, pull it back. Yeah, back with a new generation.
Wow. Program where K-pop artists with boundless potential greet their global KConers. KConLA twenty twenty-three Showcase, nice to meet you. Hello everyone, my name is Kevin Wu. I'm your host for today. That you think is the most attractive. 네, 이제 케이콘어스가 단체 심쿵 사하기 직전이라고 소식을 전해왔습니다. 네, 이제 멤버 한 명 한 명에게 더 깊이 빠져들 수 있도록 zoom in이라는 자기소개 시간을 가져볼 건데요. 자신의 신체 중 가장 매력 포인트라고 생각하는 곳을 어필하면서 소개. 네, 저는 So Wonbin's turning point is his eyes.
ดี ใจมากแบบน้องไอคอนแบบโบกมือให้นานมากทุกคน กูละ เป็นมัมมี่ละเป็น
What do you gotta say? Let's zoom in.
หนีไม่รอดจ้า
Please be safe, all right? All right. Personally, so please be safe, all right?
ทุกคนจบแล้วนะคะกับ KCON Stage Main Stage นะคะ ก็วงสุดท้ายเป็นน้องแอนตันวง riize แต่เราอะอยู่แยกกันเนาะตัวเองอยู่ตรงไหนเกาะรั้วปะ
เรียกว่าเกาะรั้วขอบนอก
เกาะรั้วเกาะรั้วที่สองแต่เราอะอยู่หลังเลยแบบ เพราะว่าเราอยากชูป้ายเราก็เลยแบบไปอยู่ข้างหลังเลยอย่างเงี้ยแล้วเป็นไงบ้างคะน้องแอนตันของมามี
เขาโบกมือให้ฉัน
เขาบอกว่าได้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าฉันอาจจะมโน แต่ว่าคือฉันอะชูป้ายสูงมากแล้วนางอะก็โบกประมาณแบบ เออ
แต่สิ่งที่อยากเมาของแอตตันคือ ตัวใหญ่แต่เสียงเล็ก
น่ารัก เสียงเล็กมากจริง
เสียงเล็กมากแบบน่ารักอะแบบ
มาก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  เออ แต่ว่าเพลง riize ดีนะ แกว่าปะ
ดี
เพลงแบบเพลงที่แบบคนฟังปกติได้อะแบบไม่ได้แบบฮะอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ฟังได้
เพลงดีเพลงดีเพลงดี ทุกคนคะวันนี้เราแบบว่าได้ moment มาด้วยนะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่มี moment แล้วนะคะ เนื่องจากว่าเรายืนหน้าเวทีตลอดเวลาเลย แต่ว่าได้ moment มาอยู่นะ เนื่องจากว่าเราอะเดินออกมาเพราะว่าปวดขาใช่ไหมแล้วก็แบบไปกินนู่นกินนี่ไปนั่งนู่นนั่นนี่เงี้ยทีนี้พอกลับเข้ามาอีกทีมันก็ไม่ได้อยู่ข้างหน้าแล้ว เราก็เลยว่าเออขี้เกียจไปแบบ เบียดแล้วอะก็เลยเดินเล่นนะคะ ทีนี้พอเดินเล่นเสร็จเนี่ยเราก็เจอเขากำลังตั้งแถวอยู่เว้ยเป็นแถวแบบคนน้อยมากเลยนะอารมณ์แบบเป็นทางให้ศิลปินเดินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสรุปรู้ไหมใครเดินมา Ateez เดินมา ตอนแรกเดินเข้าไปเราแบบยืนข้างหน้า มันก็ไม่ได้มี moment อะไรเขาก็เดินไวมากแต่ว่าตอนกลับอะเราเปลี่ยนฝั่งเว้ยไปยืนที่มันแบบไม่ได้ใกล้ประตูอะดังนั้นเขาจะแบบสร้าง moment ให้ใช่ไหมเราก็เลยยื่นมือไปเขาก็แบบแปะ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 คือเขาแปะไล่มาตั้งแต่แรกแล้วเราก็ได้แปะมือ Ateez ทุกคนเลยนะทุกคนเราคือเอาจริงเราไม่ได้ติ่ง Ateez เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาชื่ออะไรกันแต่ว่า ก็คือได้ moment จาก Ateez oh my god อ๋อ moment อีกอันหนึ่งนะคะ ที่ประทับใจมากก็คือน้องแอนตันโบกมือให้ คือเราอะทำป้ายแอนตันใช่ปะ อันนี้ใช่ปะแอนตัน ฮาทูจูเซลแต่ว่าน้องไม่ได้ฮาทูแต่ว่าน้องแบบโบกมือมาให้เหมือนน้องเห็นชื่อตัวเองเพราะว่าเราอยู่ไกลแล้วเหมือนแบบคำว่าฮาทูเซลมัน มันเล็กอะแต่ว่าคำว่าแอนตันมันใหญ่เว้ยน้องก็หันมาแป๊บหนึ่งแล้วน้องก็แบบโบกมือให้อะทุกคนเออน่ารักมากทุกคนฉันคิดว่าฉันน่าจะเป็นมัมมี่แอนตันไปโดยปริยายเรียบร้อยแล้วนะคะ โดนตกด้วย อันนี้เป็น kcon ครั้งที่สองของเราแล้วนะคะ ก็คือปีแรกประทับใจแล้ว ปีนี้ก็ประทับใจเหมือนกันนะคะ ปีแรกก็คือแบบได้ใกล้เอนไฮเพนมาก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 เดี๋ยวแปะคลิปให้ดู แล้วก็ปีนี้เนี่ยความจริงไม่ได้คิดว่าจะมี moment อะไรเพราะว่าเราไม่มีวงที่ติ่งแล้วเราก็ไม่ได้แบบว่ามีแรง passion ในการแบบไปตามขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็ได้ moment กลับมาทุกคนก็ให้กระชุ่มกระชวยหัวใจติ่งเกาหลีคนนี้นะคะ แต่เราชอบ kcon มากเลยทุกคนบัตรเราซื้อมาแค่ สามสิบเราคิดว่ามันคุ้มมากๆเลยนะคะ ก็คือได้เจอศิลปินหลายวงมาก วันนี้เราเจอไป itzy gidle gidle xg riize Ateez jo1 บัตร concert ตอนเย็นนะคะ เราก็ไม่ได้ไปเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไม่ได้มีวงที่เราแบบติ่งมากอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ไป ก็คือคุ้มอ่ะทุกคนถ้าสมมติว่าแบบ kcon จัดที่ thai หรือว่าจัด ที่ไหนญี่ปุ่นอะไรก็แล้วแต่ถ้ามี convention อยากให้ทุกคนไป convention นะคะเพราะว่ามันเป็นงานที่แบบดีมากถูกใจจริงๆแถมแบบได้ moment แน่ๆอะไรอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวจะ เดินดูรอบๆเพราะว่าอาจจะมีของแจกฟรีนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบายสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมจนจบนะคะ ก็เป็น kcon ปีที่ สอง ของเราแล้วนะทุกคนสำหรับใครที่อยากดูคอนเทนต์ติ่งเกาหลีที่อเมริกานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยติ่งหนักมากจริงๆ แล้วก็เดี๋ยวเดือนตุลานะคะ มีไป concert เอเพนด้วยสามคอนสาม city สามเมืองเลยนะคะ ก็ถ้าใครเป็น เอ จี ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้นะทุกคนวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบาย